กลุ่มแก๊งเด็กอ้วนกลม หลังจากที่ซ้อมอยู่ในมุมของตนเอง ตามที่ตกลงรับมอบกันไว้ หมัดเท้าเข่าศอกก็เริ่มมีอาการคันไม้คันมือ อยากจะลงคู่ซ้อม คู่หูคู่ฮา เจ้าแมวอ้วนดำ และเจ้าควายพุงปิ้น ก็เป็นตัวตั้งตัวตี จับคู่ซ้อมกันหน่อยไหม เพื่อทดสอบวิชา หมัดเท้าเข่าศอก ที่ศึกษามาเบื้องต้นกันหน่อย แล้วการประลองเล็กๆก็ได้เกิดขึ้น คู่แรกเป็นการเจอกันของ มวยหมัดเจอมวยเตะ เจ้าม้าแก้มยุ้ย เจอกับเจ้าแมวอ้วนดำ เจ้าม้าเตะเข้าไปพุงอ้วนๆของเจ้าแมว เจ้าแมวต่อยเข้าไปที่แก้มยุยๆของเจ้าม้า เตะปะทะหมัด การอย่างสูสี เตะติดพุงบ้าง ต่อยไม่ถึงบ้าง แต่กองเชียร์ก็กระโดดเชียร์กันอย่างมัน ดูสนุกสนานกันใหญ่ โดยเฉพาะเจ้าช้างโดดเชียร์ทีหนึ่ง พื้นสะเทือนฝุ่นตลบ แก๊งนี้ดูเป็นลูกบอลกลมใหญ่ เด้งดึงเด้งดึงกันไปมา อีกคู่หนึ่งเป็นการเจอกันของ มวยเข่าเจอมวยศอก เจ้าไก่ชนตัวจ้ำม่ำปะทะ เจ้าควายพุงปิ้น ไก่ชนเปิดก่อน ตีเข่าเข้าไปอย่างเร็ว เจ้าควายพุงปิ้น เตะสวนและจะใช้ศอกสั้น แต่ก็สั้นจริงๆ ไม่โดนเจ้าไก่ชน แล้วเจ้าไก่ชนก็ใช้ความไว กระโดดตีเข้าไปอย่างจัง คู่นี้เจ้าไก่ชนเป็นต่อด้วยความเร็ว เจ้าช้างเชียร์อย่างมัน แล้วก็ตะโกนแซว เจ้าควายพุงปิ้น ลูกพี่ควายศอกจะสั้นไปไหน ฟันให้มันโดนๆหน่อย งานนี้เหมือนเจ้าควายพุงปิ้นจะโดนล่อเป้า เจ้าไก่ชนไวกว่าจริงๆ ด้วยความมันในอารมณ์ แก๊งเด็กอ้วนกลมสลับคู่ฝึกซ้อมกันต่อ เป็นการเจอกันของคู่หูคู่ป่วน เจ้าควายพุงปิ้น เจอกับเจ้าแมวอ้วนดำ แต่เหมือนคู่นี้จะเน้นความฮาเป็นหลัก จะต่อยก็ไม่ต่อย จะฟันศอกก็ไม่ฟัน เหมือนเข้าไปหยอกล้อ ป้อไปป้อมา ไม่ต่อยไม่เตะกันซะงั้น ดูหนุ่งหนิง หนุ่งหนิงยังไงก็ไม่รู้ เจ้าช้างน้อยก็พยายามเชียร์ ชกชกกันหน่อยลูกพี่ ไม่ใช่ให้ไปเต้น ไปเต้นมา ดูน่ารักกันจังเลยนะ ลุยสู้กันหน่อย เจ้าช้างน้อยพยายามยุยงให้เกิดความมัน แต่เหมือนไม่ได้ผล เหมือนคู่ชกจะหมดแรงกันไปแล้ว คู่ถัดไปเป็นการปะทะกันของ เจ้าม้าแก้มยุ้ยกับเจ้าไก่ชนจ้ำม่ำ แต่ก็เหมือนจะหมดแรงตามคู่ที่แล้วไป กระโดดตี กระโดดเตะกันเยอะแยะ เจ้าไก่เริ่มช้า เจ้าม้าเริ่มผ่อน อ่อนแรงกันไปทั้งคู่ ส่วนเจ้าช้างน้อย จะโดดเชียร์อย่างเดียว มันอยู่คนเดียว ตะโกนแซวพี่ๆ หมดเรี่ยวหมดแรง อ่อนซ้อม ยังกับเพลง พี่สามารถกันเลยนะลูกพี่ เออเออ แซวอยู่ได้ เองไม่มาลงซ้อม นี่ยืนกระโดดเชียร์เอามันอยู่คนเดียวเลย เจ้าควายแก้มยุ้ยบอกน้อง ส่วนเจ้าแมวอ้วนดำ เริ่มพูดไม่ออก เพราะอ่อนซ้อมอ่อนล้าซะเหลือเกิน ส่วนเจ้าไก่เดินอย่างอ่อนแรงแล้วก็บอกกลุ่มแก๊งเพื่อนๆว่า กลับแล้วนะ พรุ่งนี้ค่อยว่าการใหม่ แล้วก็เดินอย่างหมดสภาพกลับไป เจ้าม้าก็เอ่ยออกมาเบาๆว่า กลับแล้วเหมือนกัน นะ ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ขอกลับไปพักก่อน พรุ่งนี้เจอการผองเพื่อนพี่น้อง นักสู้ผู้น่ารัก EP 3 ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ แล้วร่วมเดินทางไปกลับน่ารักนักสู้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ